Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
สวัสดีช่วงสายๆเช้าวันอังคารครับพี่น้องทุกท่าน เช้านี้ก็มาพบกับผมมิสเตอร์แซมเช่นเคยนะครับ ที่ช่อง YouTube ของมิสเตอร์แซม เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมวันนี้ประเภทมีดสาริกาขนาดเล็กของหลวงพ่อเดิมนะฮะจะมาให้เปรียบเทียบให้ท่านได้ชมพร้อมทั้งประวัติความเป็นมาเป็นไปนะครับ ว่ามีดสาริกาขนาดเล็กนะครับมีลักษณะเป็นอย่างไรมีธรรมชาติเป็นอย่างไรวันนี้ให้ดูมีดสาริกาสองกษัตริย์กับมีดสาริกาสามกษัตริย์ ซึ่งเป็นมีดที่มีประวัติความเป็นไปเป็นมาของแต่ละด้ามชัดเจนนะครับทั้งสภาพใช้และสภาพไม่ได้ใช้นะครับเอามาให้ท่านได้ชมวันนี้แต่ก่อนจะเข้าสู่เรื่องราวนะครับพี่น้องที่อยากจะพูดคุยกับผมอยากจะรู้จักกับผมอยากจะทำอยากจะเล่าเรื่องอยากจะแชร์ประสบการณ์อะไรก็แล้วแต่นี่นะครับพี่น้องสามารถเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรของผมก็คือ 0863529656 อันนี้เป็นเบอร์โทรนะครับท่านเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรนี้เท่านั้นนะครับอย่าเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วย ID ไลน์เด็ดขาดเนื่องจากว่า ID ไลน์เป็นไลน์เก่าที่ผมเคยล้างเครื่องแล้วไลน์มันหายแล้วกู้คืนมาไม่ได้นะครับใครเพิ่มเพื่อนด้วย ID ไลน์ก็จะไปเข้าไลน์เก่าแล้วผมเข้าดูไม่ได้เข้าอ่านไม่ได้นะครับดังนั้นท่านจะต้องเพิ่มเพื่อนด้วยเบอร์โทรเท่านั้นอย่าเพิ่มเพื่อนด้วย ID Line นะครับตรงนี้ต้องทำความเข้าใจพี่น้องหลายท่านก็บ่นว่าผมไม่อ่านผมไม่ตอบผมไม่รับเป็นเพื่อนอะไรประเภทนั้นนะครับก็ต้องทำความเข้าใจตรงนี้หรือพี่น้องที่เข้ามาชมใหม่ๆนะครับถ้าชมวิดีโอจบแล้วนะครับคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาเรียนรู้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะจะได้ไม่พลาดวิดีโอเพราะว่าวัตถุมงคลที่ผมนำมาให้ท่านได้ชมเนี่ยก็นำมาให้ชมอย่างต่อเนื่องแล้วก็เป็นวัตถุมงคลที่ดูง่ายสบายตานะครับเหมาะกับพี่น้องท่านใหม่ๆที่กำลังเริ่มสะสมเริ่มเรียนรู้เนี่ยเหมาะมากเลยทีเดียวนะครับโอเคครับพี่น้องครับวันนี้เราจะเริ่มต้นกันที่มีดสาริกาทั้งคู่เลยนะครับ <coughs> ขอโทษครับ มีดสาริกาเล่มนี้ นะครับ ความยาวรวมด้ามเนี่ย3 นิ้วนะฮะความยาวรวมด้ามเนี่ย3 นิ้ว เป็นมีดสาริกาขนาดเล็กนะครับ ใบมีดเนี่ยนิ้วครึ่งนะฮะด้ามนิ้วครึ่งรวมเป็น3 นิ้วนะครับ เป็นมีดสาริกา <coughs> ขอโทษครับ <coughs> สองกษัตริย์นะครับ เนี่ยเป็นมีดสาริกาสองกษัตริย์ ส่วนอีกด้ามหนึ่งเป็นมีดสาริกาสามกษัตริย์นะครับขนาดประมาณ3 นิ้วครึ่ง นะฮะประมาณ3 นิ้วครึ่ง มีดสาริกานี้ก็ ขนาด2 นิ้ว2 นิ้วครึ่ง3 นิ้ว3 นิ้วครึ่งเราถือว่าเป็นมีดสาริกาขนาดเล็กนะครับ <coughs> เดี๋ยวเรามา รู้ประวัติความเป็นไปเป็นมาของมีดสาริกาเล่มนี้นะครับ ผมได้มาจากชาวบ้านหนองโพนะครับ เป็นตระกูลข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะฮะเป็นตระกูลข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะครับ แล้วเขาบันทึกไว้ เลยนะครับสำหรับมีด สาริกาเล่มนี้เขาบันทึกไว้ว่า เขาได้มาในราวปีพ.ศ. 2488 นะครับ ได้มาราวปีพ.ศ. 2488 วันที่ 25 สิงหาคม พ.ศ. 2488 เนี่ยวันที่เขาได้มานะครับ เป็นข้าราชการเก่าต้นตระกูลเนี่ยเป็นนายทหารยศสูงนะครับ ได้มาช่วงสิ้นสงครามโลกนะฮะปีพ.ศ. 2488 เนี่ย เป็นยุคที่สิ้นสงครามโลกแล้วนะครับ มีเพื่อนทหาร ที่เป็นเพื่อนสนิทกันนำมาให้บอกว่าเป็นของที่บ้าน ที่พ่อแม่มอบให้กับเพื่อนทหารท่านนั้น เอาไปรบในสงครามโลกนะฮะพ่อแม่ไปขอ หลวงพ่อเดิมนะฮะไปขอมีดเล่มนี้จากหลวงพ่อเดิม เพื่อเอาให้ลูกนำติดตัวไปรบสงครามโลกนะครับไปรบสงครามโลก ก็ มีดขนาดเล็กเป็นมีดขนาดเล็กเนี่ย ก็จะสามารถใส่กระเป๋าเสื้อได้นะครับสามารถใส่กระเป๋าเสื้อ ซึ่งเป็นมีดสาริกา เนี่ยขนาดเล็กอย่างเงี้ยหลวงพ่อเดิมมอบให้มานะครับ หลวงพ่อเดิมมอบให้มากับเพื่อนทหารที่สนิทแต่ว่า ตระกูลที่ก็ได้มาเนี่ยได้มาในปีพ.ศ. 2488 นะครับ แล้วก็ตรงกับวันที่25 สิงหาคมเนี่ยนี่เขาจดบันทึกไว้นะครับ ตอนไปรบ พ่อแม่เขาก็กลัวว่าลูกจะเป็นอันตรายก็ไปขอหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อเดิมก็มอบมีดเล่มนี้ให้มาพ่อแม่ก็นำมาให้ลูกนำติดตัวรบในสงครามโลกก็ปลอดภัยนะฮะปลอดภัย มีดสาริกาเล่มนี้เมื่อแรกทีนี้ เขาเลี่ยมไว้นะครับเขาเลี่ยมไว้ เนี่ยเขาเลี่ยมไว้แล้วก็ ปัจจุบันนี้แกะออกนะฮะปัจจุบันนี้แกะออก แต่ก่อนนี้เคยเลี่ยมไว้แขวนคอนะฮะ ไปรบ ในช่วงสงครามโลกนั้น ตระกูลนี้เขาเล่าว่าหลวงพ่อเดิมจะมีบทบาทเป็นอย่างมากในยุคสงครามโลกก็คือแนะนำให้ชาวบ้านขุดหลุมหลบภัย แล้วหลวงพ่อเดิมก็จะ มอบมีดมอบผ้ายันเสื้อยันตะกรุด พระเครื่องให้กับชาวบ้านเพื่อนำติดตัวเพื่อป้องกันของภัยอันตรายต่างๆหลวงพ่อเดิมท่าน มีบทบาททางด้าน ในยุคสงครามโลกมากนะฮะในยุคสงครามโลกเนี่ย อันนี้ คนเฒ่าคนแก่เล่าให้ผมฟังหลายคนแล้วนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องหลวงพ่อเดิมเนี่ยท่านมีบทบาทในยุคสงครามโลกนะครับ เนี่ย ก็เป็นนายทหาร เพื่อนนายทหารนะครับเพื่อนนายทหาร ยศชั้นผู้ใหญ่เหมือนกันนะครับ ทีนี้ มีดเล่มนี้มันผ่านการใช้มาในยุคสงครามโลกนะครับผ่านการใช้มาในยุคสงครามโลก เมื่อได้มาใหม่ๆเนี่ยนะครับ <coughs> เมื่อได้มาใหม่ๆเนี่ย สภาพ เดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ดูนะ สภาพจะเป็นแบบนี้เครือหน่อยนะครับเอาที่เครือนี้ <laughs> ผมลืมเช็ดหน้าจอโทรศัพท์ เครือแบบนี้ นะครับ แต่ผมได้ไป เอาฝอยขัดหม้อเนี่ยไปล้างที่ใบมีดออก นะล้างที่ใบมีด ออกหน่อยนึงเพราะว่าคราบไคลมันหนานะครับ เขาก็จะผ่านการใช้ถูกเหงื่อถูกไคลถูกลมถูกแดดมาพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็มอบให้เพื่อนที่เป็นทหารผู้ที่เป็นเจ้าของปัจจุบันนี้นะครับเป็นรุ่นลูกแล้วนะครับเป็นรุ่นลูกนะครับ ก็เก็บไว้อย่างยาวนานนะครับบ้านนี้มีมีดหลายเล่มเลยทีเดียวมีมีดหลายเล่มนะครับผมจะทยอยเอามาเรื่อยๆนะครับชาวบ้านหนองโพ เนี่ยเซียนแถวหนองโพเขาบอกว่า มีดเอาไปอยู่ส่วนกลางหมดแล้วไม่มีอยู่กับชาวบ้านหรอกแต่ความจริงไม่ใช่เลยเขาที่บอกว่าไม่มีอยู่ในบ้านนั้น ก็แสดงว่าเราไม่เคยเห็นเขาไม่เคยเอาออกมาให้ดูนั่นต่างหากนะครับแต่ความจริงเขายังเก็บไว้อย่างดี อีกหลายบ้านเลยทีเดียวนะครับยังมีอีกเยอะเนี่ยมีดสภาพแบบนี้นะครับ สภาพแบบนี้เนี่ยสภาพแบบนี้นะครับเคลอะเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าช้ำเหงื่อช้ำไคลนะครับเพราะว่าผ่านสงครามโลกมาในยุคปีพ.ศ. 2485 นะครับ นี่เห็นไหมครับ เป็นงานช่างฉิมนะครับใบมีดเล็กๆเนี่ยลายเสมาใบโพแบบนี้เป็นช่างฉิมนะครับ เนี่ยดูด้ามงาลั่นล้าว แล้วก็สวยงามทีเดียวปราณีตนะฮะปราณีตมาก นี่ปราณีตนะครับ เก่าเนี่ยบริเวณด้ามนี่มีลั่นมีล้าวนะครับแต่ว่าเก่ามากนะครับเก่ามาก นี่เก่ามากเลยทีเดียวนะครับ นี่ด้าม ดูง่ายสบายตานะครับเป็นมีดที่ผ่านศึกสงครามมานะครับ นี่ เห็นไหมครับ ผ่านศึกสงครามมากับนายทหารท่านหนึ่งที่ไปรบสงครามโลกนะครับ พ่อแม่เขากลัวเป็นอันตรายก็เลยไปขอมีด ไปขอบูชามีดจากวัดมา ให้หลวงพ่อเดิมอธิษฐานจิตปลุกเสกให้อีกหลายรอบเลยนะครับ <laughs> มอบให้ลูกใส่กระเป๋าเสื้อนะพ่อเล็กนิดเดียวใส่กระเป๋าเสื้อติดตัวไปรบเนี่ยก็ปลอดภัยไม่มีอันตรายนะครับ นี่ปลอดภัยไม่มีอันตรายดูทีครับสภาพมีดนี่สวยนะฮะสวยคลาสสิกมากนะครับเป็นมีดยุคปลายนะนี่เป็นมีดยุคปลายนะครับ เนี่ยลายมือช่างฉิมนะครับขนาดเล็ก เนี่ย ฝีมือช่างฉิมนะครับ เล็กมากเห็นไหมครับนี่ แหม อะไรพวกนี้ก็เป็นธรรมชาติมากนะครับ เนี่ยเป็นมีดยุคปลายนะครับเป็นมีดยุคปลาย ธรรมชาติจริงๆนะครับนี่ เนี่ยดูดิครับ ทีนี้เรามาดู <coughs> ตัวจริงดีกว่านะครับ ตัวจริงของมีดเนี่ย ในระดับเท่ากับนิ้ว กลางผมเนี่ยนะครับเท่ากับนิ้วกลางผม นะฮะ ความยาว3 นิ้วรวมด้ามและฝักนะครับ นี่ นะครับ เป็นแหม79นะครับ เป็นแหม79โดนเหงื่อโดนใคร มาอย่างโชคโชนนะครับ นี่โดนเหงื่อโดนใครมาอย่างโชคโชน ด้าม มีลั่นมีล้าวตามสภาพใช้นะครับ ส่วนที่เหน็บเนี่ยเป็นนาคนะครับที่เหน็บนี้เป็นนาค วงแหวนนี่ก็เป็นนาคนะฮะ แต่พวกนั้นก็เป็นเงินหมดเลยนะครับเป็นเงิน นี่มีดสาริกาขนาดเล็กนะฮะเล็กจริงๆนะครับ เล็กจริงๆเนี่ยขนาดนิ้วขนาดอุ้ย เนี่ยขนาดนิ้วกลางผมเนี่ยนะครับเนี่ยขนาดนิ้ว นี่เห็นไหมครับ เนี่ยขนาดนิ้วผมเนี่ยนะครับ เล็กๆนะฮะเลี่ยม ตัดกรอบเงินตัดกรอบทองแล้วก็ห้อยติดตัวห้อยติดกระเป๋าไปไหนมาไหนก็ได้นะครับ แบบนี้ ถือว่าเป็นมีดที่มีประสบการณ์ในยุคสงครามโลกนะครับประวัติความเป็นไปเป็นมาจากชาวบ้านหนองโพด้วยนะครับเก็บ เป็นตระกูลทหารชั้นผู้ใหญ่นะฮะเป็นตระกูลทหารนะครับ แล้วก็ได้มาจากทหารด้วยกันที่ไปรบสงครามโลกนะครับแต่ว่าเนี่ยท่านได้มาในตอนช่วงสิ้นสงครามโลกแล้วแล้วเขาก็บันทึกว่าเขาได้มาในปีพ.ศ. 2488 นะครับ สวยงามนะครับ พวกงาพวกอะไรพวกนี้มันดูง่ายนะถ้าโดนเหงื่อโดนไคลพวกนี้ก็ดูง่าย แต่ถ้าไม่โดนเหงื่อโดนไคลก็ดูง่ายเหมือนกันมันก็จะมีธรรมชาติอีกแบบหนึ่งวันนี้ผมจะเอาทั้งมีดสภาพใช้กับสภาพไม่ใช้ที่อยู่ในยุคเดียวกันเอามาให้กับพี่น้องได้ชมเป็นมีดสาริกาทั้งคู่ด้วยนะครับ เนี่ยดูนะครับความปราณีตของแหม ความปราณีตของทุกวัสดุที่ประกอบเป็นมีดเนี่ยสำคัญนะครับ จะหยาบๆไม่ได้นะฮะเกรดของวัสดุต้องเป็นเกรดสูงนะครับ ไม่ใช่เป็น ทองเหลืองทองแดงอะไรประเภทนั้นอันนั้นไม่ใช่ นะครับจะต้องมีความปราณีตสูงเลยทีเดียวเนื่องจากว่าช่างที่สร้าง ช่างที่ผลิตพวก ปลอกรัดกันมีดเนี่ยพวกแหมพวกอะไรพวกนี้เป็นช่างเงินช่างทองที่ทำแหมส่งให้กับทางช่างอยู่เป็นประจำนะครับ นี่นะครับ เราจะดูคราบไคลพวกนี้มันเป็นคราบไคลธรรมชาติจริงๆนะครับ ดูง่ายสบายตามีดสาริกานี่หาแท้ๆยากนะ หาแท้ยากนะครับ ตามภาพตามอะไรที่ลงๆกันเนี่ย ร้อยเล่มจะเห็นมีอยู่แท้ๆสักเล่มสองเล่มสามเล่มเท่านั้นนะประมาณนั้นนะครับ นอกนั้นมันไม่ใช่นะครับนอกนั้นมันไม่ใช่ เนี่ยสภาพใช้เป็นอย่างนี้นะครับสภาพใช้จะเป็นแบบนี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านใน มีดเล่มนี้ไม่ได้ถูกถอดมาหลายสิบปีนะครับ ไม่ได้ถูกถอดมานี่หลายสิบปี เดี๋ยวผมจะ ส่องให้ดู นี่เป็นอย่างนี้นะครับเป็นอย่างนี้ คราบไคลนี่เดิมๆนะฮะคราบไคลนี่เดิมๆเลยนะครับ เนี่ยคราบไคลนี่เดิมๆแห้งเดิมๆทั้งด้านนอกด้านในนี่ ถือว่าเป็นธรรมชาติมากนะครับสำหรับมีดสาริกาเล่มนี้นะครับมีดสาริกาเล่มนี้ถือว่าเป็นธรรมชาติสุดๆแล้วนะครับ ส่วนใบมีดเนี่ยผมไปขัดเอาคราบไคลออกหน่อยนะมันหนาเกินนะมันหนาเกินผมก็เลยขัดออกหน่อยนะครับ ถึงจะขัดยังไงก็แล้วแต่เนี่ย ถึงจะขัดยังไงก็แล้วแต่แต่ว่ามันมีธรรมชาติความเก่าปรากฏให้เราเห็นนะครับ มีดมีอายุประมาณสัก80กว่าปีนะฮะประมาณ80กว่าปี เนี่ยในยุคสงครามโลกอะไรเงี้ย ไม่มีโยกไม่มีคลอนเดิมๆไม่มีการยำไม่มีการยำใบมีดมาใส่กันนะครับ อันนี้ก็คราบไคลเดิมๆทั้งหมด เป็นงานช่างฉิมช่างเบอร์หนึ่งของวัดหนองโพนะครับ เนี่ยเป็นงานช่างฉิมนะครับ ใบมีดนิ้วครึ่งเท่านั้น นะครับประสบการณ์ถึงจะเป็นเล่มเล็กนี่แต่พุทธคุณไม่เล็กความศักดิ์สิทธิ์นี่ยิ่งใหญ่นะครับความศักดิ์สิทธิ์ของมีดหลวงพ่อเดิมนี่ใหญ่ไม่ได้เล็ก นะครับไม่ได้เล็กเหมือนตัวมีดนะ ไม่ได้เล็กเหมือนตัวมีดนะครับ เรื่องปาฏิหาริย์นั้น คงกระพันชาตรีแคล้วคลาดนะครับมหาอุด ป้องกันเรื่องร้ายๆป้องกันเรื่อง อันตรายที่เรามองเห็นมองไม่เห็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสำหรับศัตรูหมู่มารที่คิดร้ายปองร้ายอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ถ้ามีวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมอยู่นี่ จะทำอันตรายเราไม่ได้เว้นไว้แต่ เรามีกรรมต่อกันนะฮะ กัมมุนาวัตตีโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมนะครับ นัตถิกรรมมังสมะพลังไม่มีพลังใดๆจะใหญ่เกินกรรมนะครับไม่มีพลังใดๆจะใหญ่เกินกรรมแม้แต่พระโมคคัลลานะ ซึ่งเป็นอัครสาวกเบื้องซ้ายของหลวง ของ สมเด็จ พระพุทธเจ้านะครับ ของพระพุทธเจ้าเราเนี่ย พระโมคคัลลานะนี่ถือว่าเป็นพระที่มีฤทธิ์มากที่สุดนะฮะรองลงมาจากพระพุทธเจ้าเลยนะครับ แต่เมื่อถึงคราวเนี่ย เมื่อถึงคราวเคราะห์กรรมที่ท่านเคยสร้างมานะฮะเคยทุบพ่อทุบแม่นะครับก็เหมือนกับเคย ทำร้ายพ่อแม่มานะครับ แม้แต่ชาติสุดท้ายเนี่ย ธาตุขันธ์ที่ท่านดำรงอยู่แม้แต่เป็นพระอรหันต์เป็นอัครสาวกเบื้องซ้ายแล้วเนี่ยก็ยังหนีกรรมไม่พ้นนะฮะ นัตถิกรรมมังสมะพลังไม่มีพลังใดๆจะใหญ่เกินกรรมดังนั้น ถ้าเราไม่มีกรรมต่อกันเนี่ยนะไม่มีกรรมต่อกันเนี่ยยังไงก็ทำอันตรายไม่ได้ถ้ามีวัตถุมงคลของหลวงพ่อนะครับแต่ถ้ามีกรรมต่อกันก็ เหมือนอย่างตีใหญ่นะฮะ เหมือนอย่างตีใหญ่อะ พอถึงคราวตายนี่ดันลืมตะกรุดดันลืมพระเครื่องหลวงพ่อสุดวัดกาหลงเนี่ย <laughs> วันที่ตายไม่มีพระเครื่องไม่มีตะกรุดที่เคยตัวเองเคยรอดหลายๆครั้งนั้นก็ ทำให้เขาลืมนะทำให้เขาลืมตะกรุดทำให้ตะกรุดหายไป แล้วก็ถูกตำรวจวิสามัญฆ่านะครับ อันนั้นถือถึงคราวจริงๆนะครับถึงคราวจริงๆโดนบันดาลให้ลืมตะกรุดโดนบันดาลให้ไม่มีพระติดตัวนะครับวันที่ตีใหญ่ตายนะ อันนั้นก็คือเรื่องของกรรมนะครับอันนี้ผมกำลังจะบอกว่า ถ้ามีวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมถ้าไม่มีกรรมต่อกันนี่นะทำอันตรายกันไม่ได้นะครับทำอันตรายกันไม่ได้ นะฮะ นี่เห็นไหมครับ สวยงามดูง่ายสบายตาสำหรับมีดเล่มนี้ประวัติความเป็นไปเป็นมาชัดเจนสำหรับมีดสาริกาหาแท้ๆยากมากนะครับหาแท้ๆยากและก็พบเจอยากด้วยนะครับ พบเจอยาก แต่เล่มนี้ง่ายเลยนะดูง่ายประวัติชัดเจนด้วยเขาบันทึกประวัติมานะ บันทึกประวัติมานะครับนี่เป็นอย่างนี้นะครับ บันทึกประวัติ นี่เห็นไหมครับ โอ้โหสวยสวยจริงๆนะครับมีดเล่มนี้เนี่ยคลาสสิก คลาสสิกในแบบที่ถูกใช้มานะคลาสสิกธรรมชาตินี่จัดจ้าน ธรรมชาติจัดจ้านลักษณะของมีดนะครับลักษณะของมีดก็ เป็นลักษณะของมีดที่งดงามนะครับงดงามมากนี่เล็กๆขนาดนี้นะครับ เล็กขนาดนี้ นี่เห็นไหมครับเล็กมากเลยเห็นไหมครับ หาดูง่ายๆแบบนี้ยากอีกแล้วนะครับยากนะฮะยากหาดูง่ายๆแบบนี้เราจะหาดูได้ยากนะครับ เนี่ยนะครับ หาดูมีดง่ายๆที่ดูง่ายๆนะหาดูได้ยาก <laughs> พูดไปพูดมาเดี๋ยวงงนะ <laughs> พูดไปพูดมาเดี๋ยวงงอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดู สภาพมีดที่ ไม่ได้ถูกใช้เลยนะครับ สภาพมีดที่ไม่ได้ถูกใช้นะครับ มีดเล่มนี้เป็นมีดขนาดความยาวรวมด้ามเนี่ย3 นิ้วครึ่งเป็นมีดสามกษัตริย์เป็นมีดสาริกาเหมือนกันนะครับ เป็นมีดประจำตระกูลของคฤหบดีท่านหนึ่งที่เป็นตระกูลลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมโดยตรงนะครับสร้างไว้ประจำตระกูลนะสร้างไว้ประจำตระกูลเป็นมีด ยุคปลายเหมือนกันนะครับ สามกษัตริย์ นี่สามกษัตริย์นะครับ ดูนะครับ สามกษัตริย์ด้ามงานี่ ความจริงมีดเล่มนี้มันอยู่ในตู้เซฟนะ แต่พอมาอยู่กับผมเนี่ย ถูกอากาศนะถึงผมจะเก็บไว้ในกล่องก็จริงนะแต่ว่าอากาศมันก็ซึมเข้าไปได้แล้วก็ผมจับบ่อยจับบ่อยจับมาส่องบ่อยผมเนี่ยส่องทั้งวัน <laughs> ส่องทั้งวันมีดเล่มเดียวสมมุติว่ามีดเล่มเดียวผมส่องเป็นหมื่นๆครั้งอะนะครับเป็นหมื่นครั้งแล้วก็นู่นอ่ะส่องไปยันตายเนี่ย <laughs> ส่องไปยันตายเพราะอะไร ส่องเพราะอะไรส่องเพราะใจรักส่องเพราะใจศรัทธานะครับส่องเพราะใจศรัทธา มีด มันจะหลวมนะครับ มันจะไอปอกเนี่ยมันจะเริ่มหลวมเนื่องจากว่า ผ่านการเวลามาประมาณ80ปีงาพวกนี้จะหดตัวเมื่องาหดตัววัสดุที่เป็นพวกนาคพวกแหมพวกนี้มันเป็นโลหะมันไม่หดตัวนะครับมันอยู่ยังไงอยู่อย่างนั้น อยู่ยังไงอยู่อย่างนั้นแต่งาเนี่ยมันเป็นของซากช้างมันเป็นชิ้นส่วนของช้างเนี่ยมันสามารถหดตัวได้แห้งตัวได้ มันก็เลยทำให้ งานี่หดตัวแล้วก็ทำให้หลวมนะฮะมันทำให้หลวมนี่ในลักษณะแบบนี้นะครับ อย่างนี้เขาเรียกว่ามีดสามกษัตริย์คำว่ามีดสามกษัตริย์ก็คือ มีนาคมีเงินดำๆนี่เงินแล้วก็มีทองคำเห็นไหมครับ มี โลหะสามชนิดรวมอยู่กันอยู่ด้วยกันเนี่ยนาคเงินทองคำอย่างนี้เราเรียกว่ามีดสามกษัตริย์ แต่มีดแบบนี้เนี่ย เขามีแค่นาคเห็นไหมครับตัวเหน็บนี่เป็นนาคตัวแหวนนี่เป็นนาค ตรงนี้เป็นเงินอย่างนี้เขาเรียกว่ามีดสองกษัตริย์เพราะว่า มีโลหะอยู่สองอย่างนะครับแต่นี่มีโลหะสามอย่างมีโลหะที่มีค่าสามอย่างเราเรียกว่ามีดสามกษัตริย์กับมีดสองกษัตริย์นะครับ แต่ทั้งสามกษัตริย์และสองกษัตริย์ถ้าเป็นขนาดสาริกานะครับ ถ้าเป็นขนาดสาริกานี่มีดสาริกาบางเล่มราคาล้านกว่านะ มีดสาริกาบางเล่มราคาล้านกว่าโดยเฉพาะมีดสามกษัตริย์นะครับราคาล้านกว่าเลยทีเดียวแต่อย่างน้อยก็เนี่ยมีดพวกนี้ในราคา 600,000 700,000 ทั้งนั้นนะครับในราคาหลักแสนทั้งนั้น อันนี้พูดตามที่เขาเช่าซื้อเช่าอะไรกันนะเวลาเราได้มาเนี่ยก็ไม่ใช่ได้มาในราคาถูกๆนะครับ ผมใช้ งบประมาณในการเช่าพวกนี้ ในราคาสูงมากนะครับในราคาสูงมาก นี่แต่ละปีแต่ละปีเนี่ยผมเช่าเป็น10นะฮะเช่าเป็น10นะครับ คำว่าเช่าเป็น10ก็คือไม่ใช่เช่า10 ร้อยไม่ใช่เช่า10 หมื่นแล้วก็ไม่ใช่เช่า <laughs> อย่างนั้นด้วยนะยังเยอะเยอะนะครับเยอะ ดูมีดเล่มนี้นะครับ ตรงนี้เป็นนาคนะครับตรงนี้เป็นนาคเป็นเงินเป็นทองคำนะครับ นี่เห็นไหมครับ โอ้โหงดงามจริงๆนะครับงดงาม ทำจากช่างมืออาชีพทั้งหมดนะครับ แล้วมีดเล่มนี้เนี่ยอยู่ในตู้เซฟ อยู่ในตู้เซฟ ตอนที่ผมได้มาใหม่ๆนี่ก็จะขาวนะครับเพราะว่าเขาไม่โดนอากาศเขาอยู่ในตู้เซฟแต่พอมาอยู่มันก็จะอยู่ในกล่อง อยู่ในกล่องอากาศก็เข้าได้นะครับมันก็เลยงาเงอพวกนี้มันก็เลยมีอันนี้แล้วก็ผมจับบ่อยจับบ่อยเหงื่อใครอะไรพวกนี้มันก็ซึมเข้าไปนะครับแต่จะถูกใช้ไม่ถูกใช้เนี่ยความแห้งจะปรากฏด้านในด้านนอกชัดเจนนะครับ ด้านในด้านนอกชัดเจนแบบนี้ อันนี้เป็นมีด สาริกานะครับมาดูเล่มนี้ ก็เป็นมีดของช่างฉิมเหมือนกันเห็นไหมครับเป็นมีดของช่างฉิมเหมือนกัน เนี่ย ท่านคหบดีท่านสร้างไว้เป็นมีดประจำตระกูลนะครับ เป็นมีดประจำตระกูลเนี่ยเป็นมีดช่างฉิมนะครับ ศิลปะของช่างฉิมเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับ ดู ธรรมชาติ ดูคราบไคลเหล็กดีนะครับเหล็กดี เหล็กแบบนี้ ก็ไม่ต้องไป กังวลเรื่องสนิมมากแต่ก็ต้องดูแลนะครับเพราะว่า มันอาจจะเป็นสนิมได้นะครับ นี่เห็นไหมครับ การตอกนี่เป็นการตอกมือทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเล่มเล็กเล่มใหญ่ไม่ว่าจะเป็นมีดไซส์ขนาดสาริกาจะต้องเป็นการตอกมือห้ามปั๊มห้ามหล่อนะครับ ทั้งปั๊มทั้งหล่อไม่ใช่มีด หลวงพ่อเดิมนะครับ อันนี้เป็น อะไรที่โอ้โหงดงามมากนะครับมีดเล่มนี้ผมได้มานานแล้วนะฮะได้มานาน ได้มานาน แล้วก็คงจะอยู่กับผมอีกนานเหมือนกัน <laughs> นะครับเป็นมีดที่ มีประวัติความเป็นไปเป็นมาชัดเจนจากตระกูลลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมนะฮะเล่มนี้นะครับแต่ว่าเล่มเมื่อสักครู่นี้เป็นตระกูลของทหารที่ อยู่ที่บ้านหนองโพผ่านศึกสงครามโลกมานะครับ แต่เล่มนี้เป็นของท่านคหบดี ในยุคนั้นเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ สวยงามงานี่ก็ถือว่าเป็นงาที่สวยนะครับ ใบมีดก็เป็นใบมีดที่สวยงามนะครับ ขนาดความยาวประมาณ3 นิ้วครึ่งรวมด้ามและฝักนะครับ เล็กๆหาไม่ได้เจอได้ง่ายๆผมเอามีด สองสภาพมาให้ท่านได้ชมก็คือ มีดแบบสภาพใช้มานะครับมีดแบบสภาพใช้ก็คือมีดแบบชาวบ้านหนองโพนะครับมีดของท่านคหบดีเนี่ย เป็นมีดที่ถูกเก็บมานะเป็นมีดที่ถูกเก็บมาอย่างดีอยู่ในตู้เซฟนะครับผมก็เลยเอามีดทั้งสองแบบ <coughs> เอามีดทั้งสองแบบเนี่ยมาให้กับท่านได้ชมว่าสภาพใช้เป็นอย่างไรสภาพที่ไม่ได้ถูกใช้เป็นอย่างไร นะครับและธรรมชาติต่างกันอย่างไร นะครับธรรมชาติต่างกันอย่างไรแต่ถ้าถูกใช้เหมือนกันเขาก็จะเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเก็บเหมือนกันเขาก็จะเหมือนกันเหมือนกันนะครับเนี่ยประมาณนี้ ดังนั้นวันนี้ผมได้เอามีดขนาดไซส์สาริกาขนาดเล็กที่สุดของหลวงพ่อเดิมมาแชร์ให้กับพี่น้องได้ชม พี่น้องท่านใหม่ๆนะครับถ้าเข้ามาชมผมเป็นครั้งแรกนะครับถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาเรียนรู้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะจะได้ไม่พลาดวิดีโอที่ผมได้ทำออกมาเป็นประจำนะครับ วัตถุมงคลที่ผมนำมาให้ท่านได้ชมเป็นวัตถุมงคลที่มีประวัติความเป็นมาเป็นไปชัดเจนและธรรมชาติชัดเจนรูปแบบชัดเจนกรรมวิธีชัดเจนทั้งหมดเหมาะอย่างยิ่งที่ พี่น้องท่านใหม่ๆจะเข้ามาดูและจดจำธรรมชาติเหล่านี้ กรรมวิธีเหล่านี้ แล้วก็ศิลปะของช่างนะครับชัดเจนทั้งหมดนะครับ พี่น้อง เก่าๆนะครับที่อยากจะพูดคุยกับผมอยากจะรู้จักกับผมอยากจะแชร์ประสบการณ์อะไรให้ผมฟังหรือ อยากจะถามข้อมูลอะไรบางอย่างแต่ห้ามถามเรื่องเก๊แท้นะครับ ถามข้อมูลบางอย่างอะไรก็ได้นะครับคุยกัน รู้จักกันหรืออยากจะมานั่งทานกาแฟด้วยกันดื่มกาแฟด้วยกันก็ มาติดต่อมาทางเบอร์โทร 0863529656 นะครับตรงนี้เป็นช่องทางติดต่อกับผมโดยตรงนะครับ สำหรับวันนี้ ก็น่าจะ ยุติประมาณนี้นะครับก็ น่าจะยุติประมาณนี้เพราะว่า วิดีโอก็ประมาณ27นาทีแล้วนะครับ ขอบารมี <coughs> ครูบาอาจารย์บารมีหลวงพ่อเดิมปกป้องคุ้มครองพี่น้องและครอบครัวให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์แซมครับ
Dhammam saranam gacchami. Sangham saranam gacchami.